เวลาเท่าไหร่
สิบโมงยี่สิบสอง
สิบโมงยี่สิบสองยี่สิบสามก็ได้แล้วแต่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับวันนี้ผมหนุ่มสารยานะครับ ลงพื้นที่นะครับ ของสภ.โพแก้วนะครับสภ.โพแก้ว อำเภอสามพรานนะครับของจังหวัดนครปฐมนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่ ซอยไวๆนะครับ ที่มีกรณีที่น้องนะครับ ที่โดนของเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจสภ.โพแก้วเรียกรับนะครับท่านผู้ชมครับ
โดนมาสองรอบแล้ว
วันนี้ก็ตรงกับวัน พุธที่ยี่สิบแปดนะครับธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาให้น้องท่านชี้ที่เกิดเหตุนะครับว่า เกิดเหตุอย่างไรนะครับ
ไม่เอาพี่
อ่ะ
นี่นะอาจารย์ก็ต้องพูดอย่าง
ไหนน้องครับชี้เลยครับอ่ะ
เอาเลยที่เลย
ตรงตรงนี้แหละค่ะที่เขาตั้งตั้งด่านแต่
ใช่
ผมผมจะใช้ชื่อน้องเอดีกว่านะอ่ะน้องเอนะอ่ะน้องเอน้องเอชี้เลยครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือ
ใช่ครับเนี่ยเขาจะตั้งตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
อ่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับน้องเอครับ
ใช่ครับหน้ารถเนี่ยครับแล้วเขาก็ยาวยาวเลยครับ
รถปิกอัพนี่ฮะ
อันนี้เรียกซอยอะไรซอยไวๆใช่ไหม
ซอยไปยิ้มครับซอยไปไว้
ซอย
อ๋อซอยแป๊ะยิ้มหรือซอยไวๆอ่ะ
ซอยไปยิ้มไวๆ
ครับผม
ค่ะ
ตั้งนี้ยาวเลยครับ
ใช่ครับยาวยาว
ใช่
ครับ
เลยประมาณเสาเนี่ยครับ
อ่าฮะอืมมีมีกลวยไหมมีกลวยมีไฟแสงสว่างวาบวาบมีอะไรไหม
ไม่มีว่าว่าครับเขาจะตั้งเป็น
กลวยแล้วก็มีไม้แดงๆตั้งอยู่
ใช่ครับ
กล้องก็ไม่กล้องมีไหม
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีกล้องครับ
ไม่มีกล้องไม่มีป้ายบอกสัญลักษณ์บอกไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีบอกค่ะคือจะถึงโค้งมาจะเอ็ดด่านเจอเลย
อ๋อโอเคเดินเดินไปนะฮะเดินไปเลยครับเดินไปนะฮะตรงไหนฮะ ในน้องโดนโดนตะครุบตรงไหน
ผมมาจากทางนู้นครับผมเลี้ยวโค้งมาก่อน
รถจะตรงนู้น
อ๋อน้องน้องออกมาจากในซอย
ใช่ครับแต่ว่าตรงนู้นไม่มีด่านนะครับแต่ว่าตำรวจเขาแอบยืนแอบอยู่ตรง
อืมอืม นะฮะ อ่าไปอ่าไปเลยไปเลยอาชี้เลย นี่ครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องเอนะครับที่โดนเจ้าหน้าที่นะครับของสภ.โพแก้ว อ่าได้เรียกรับนะฮะ สามพันบาท น้องเขาเป็น เคสที่สองนะฮะครั้งแรกเสียไปหมื่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะครั้งแรกเสียหมื่นหนึ่ง
เสียไปหมื่นหนึ่งอยู่ซอยไหนนะ
ซอยหมอตีค่ะ
ซอยหมอสี
ก่อนถึงโรงงานโดนัท
ครับ ก็ถึงโรงงานโบนัส
เอ็นเคโดนัท เนี่ยหนูมาจากนี้กันใช่ไหม
อ่า ครับอ่ามาจากนี้ปั๊บ
ปุ๊บ
นะฮะ
ใช่ผมตรงมาทางนี้ครับ
น้องอ่าอ่า อ่าน้องมาจากนี้
ใช่แล้วแล้วแล้วผมเลี้ยวผมเลี้ยวมาฝั่งนี้
ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้แล้วก็มา
ใช่ผมผมผมเห็นด่านแล้วครับแต่ว่า
อ่า อืมอืมอืม
พรบรถผมขาดครับผมก็เลยอยากจะวนกลับแต่ว่าด่านเขาตั้งอยู่ตรงนู้นครับไกลไกลอยู่ครับแล้ว
ครับ ครับ อืมฮึ
มีตำรวจแบบยืนยืนอยู่ตรงเนี้ยคนหนึ่งครับคน
มีตำรวจ
อ๋อซุ่มซุ่ม
เดียว
น่าจะน่าจะยืนอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้
ใช่แต่แต่แต่ผมไม่เห็นครับตอนผมผมวนรถผมวนรถแล้วครับเขาก็กระโดด
เพราะว่า
อืม
มาขวางหน้ารถ
อืมโอ้ขวางขวางตรงนี้เลย
โอ้ใช่ครับขวาง
ใช่
แล้วก็
กลางถนนนี่เลยครับ
ครับแล้วก็กระชากกุญแจไป
ใช่บิดแจแล้วดึงออกไปเลย
ใช่ครับแล้วก็ ให้ผมไปเข้าด่าน
ครับแล้วก็ตรวจฉี่ที่ไหน
ตัวตอนนั้นแล้ว
ตรวจตรงนู้นเลยครับข้างกำแพงเลย
อ๋อตรวจ ข้างกำแพงเลย
ก็
ใช่
เอามาดูสิ
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูมาดู
ไม่ไม่
ไม่มี
สิอ่า
ไม่มีอะไร
อะไรเลย
ชี้ชี้ตรงตรวจฉี่ดิอ่ามา
เลยครับ
ตรงตรวจฉี่ อ่าอ่าตอนนี้ตะครุบมาแล้วใช่ไหมฮะจับกุมมาแล้วนะ
ใช่ แล้วก็ให้เข็นรถมาเข้าด่าน
อ่าให้เข็นรถมาตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ นะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ะอ่ะไหนฉี่ยังไง
ให้ผมมาเข็นรถมาจอดตรงเนี้ยครับ
จอดตรงนี้อ่ะอ่ะ
ใช่
เอารถมาจอดตรง
จอดตรงนี้ อ่ะจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บ
แล้วก็ให้เดินไปตรวจฉี่
อ่ะดูดูฉี่ดิที่ตรวจฉี่ ตรงตรวจฉี่ดิตรวจตรงไหน
ใช่ไหม
อ่าชี้ดิฮะอ่ะ
เนี่ยเขาให้แฟนหนูยืนฉี่อยู่เนี่ยซอกเนี้ย
อ๋อ ครับ โอ้เอาครับเอาข้างกำแพงนี่เลย
ซอกนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมรอยยังอยู่หมดเลยนะ
เขาให้ฉี่ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับยืนฉี่กันเรียงนี่เลยครับ
โอ้โหครับครับ อ๋อ
เนี่ยคราบฉี่ยังอยู่เลย
ครับ อ๋อฉี่กันตรงนี้เลยนะ
ใช่เนี่ยยืนฉี่ตรงนี้เลย
ใช่ครับเนี่ยยืนเรียงกันเลยครับ
เขาเขาเขาได้แสดงบัตรอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้กรอกเอกสารอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ให้ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อ่าฉี่ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะอ่ะไปเดี๋ยวเดินมาฉี่เสร็จแล้วนะแล้วก็ทำไงต่อทำไงต่อ
เขาให้แฟนหนูขึ้นหลังรถแล้วก็ล็อกกุญแจมือ
แล้วก็ขึ้นขึ้นหลังรถแล้วก็ล็อก
ล็อกกุญแจมือด้วย
ใช่ล็อกกุญแจ
ค่ะ
ล็อกกุญแจมือขึ้นหลังรถ
ใช่
แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็นั่งรอ
รอจนด่าน
รอด่านเลิก
รอตรงนี้
เลิกอ่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วรถที่แฟนหนูขึ้นอ่ะไม่ใช่รถราชการไม่ใช่รถตำรวจเป็นรถชาวบ้านธรรมดา
เป็นรถชาวบ้านธรรมดา
แต่ไม่รู้ว่าใช่ของตำรวจในนั้นหรือเปล่า
ครับครับครับอ๋อครับ
ใช่ เขาก็ให้แฟนหนูนั่งรอหลังรถ
อืม
ล็อกล็อกมือแฟนหนูกับรถไว้อ่าแล้วก็รอจนด่านเลิก
อืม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 ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ไปคุยกันที่ป้อม
ซอยไปยิ้มครับซอยไปไป
อืม
คุยกันที่ป้อมตรงเนี้ย
ที่ป้อมตรงนี้
ใช่
อ๋ออ๋อ น่าจะขึ้นหลังรถแล้ว
ใช่ขึ้นหลังรถแล้วแล้วก็
รอให้ด่านเลิก
รอ ใช่
ใช่
ตั้งแต่สี่ทุ่ม นะสี่ทุ่มครึ่งของวันที่ยี่สิบสี่เสาร์ที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกห้า
ใช่ค่ะ
จนถึงห้าทุ่มครึ่งอ่ายี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ใช่
และพาเอารถไปที่ป้อม
ใช่
ตรงโค้ง
ใช่ตรงป้อมนั้นเลย
ใช่ครับ
ไปเคลียร์ตรงโค้งว่างั้นเถอะอ่ะไปเดินไปที่นู่นเลยไป
ใช่ แล้วระหว่างแฟนหนูรอใช่ไหมมันก็มีมันก็มีคนโดนื
อ ม
โดนไอเนี้ยเมาเขาเมาแต่ว่าเขาไม่ใช่คนขี่นะเขาคนซ้อนแต่โดนปรับ
อืม อืม อืมอืมอืม อ
มันืมันปรับได้ด้วยเหรอพี่ไอคนเมาแล้วปรับ
ม ครับ ไม่ <laughs> ไม่ได้ครับ
แฟนหนูเขาเล่าให้ฟังไงว่าว่าโดน
อ๋อเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมฮะไปดูนะครับตรงนี้เป็นสถานที่เกิดเหตุซอยแป๊ะยิ้มนะฮะหรือว่าซอย อะไรนะไวไวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซอยแป๊ะยิ้มหรือซอยไวไวนะครับเขตอำเภอสามพรานนะครับ อันนี้อำเภอสามพรานครับจังหวัดนครปฐม ก็จะเป็นเขตรับผิดชอบของสภ.โพแก้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปเลยเราไปดูละนะ
ใช่นะ
อ่ะตั้งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ตั้งบริเวณนี้นะฮะ น้องก็โดน ล็อกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฉี่ข้างกำแพงนะครับท่านผู้ชม อ่ะมาเดินมาเลยมา นี่นะฮะตรงนี้เป็นซอยซอยแป้ยิ้มนะครับ ซอยแป้ยิ้มครับ นะ เหตุเกิดเมื่อวันเสาร์นะครับที่ยี่สิบสี่นะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ถึงโดนกักตัวไว้นะฮะ โดนกักตัวไว้บนรถท้ายรถกระบะ จนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ป้อมนะฮะอีกไม่ไกลฮะ เดี๋ยวให้น้องเอนะฮะน้องเอเขาจะไปชี้นะครับ จุดที่ป้อมนะฮะต้องไปเคลียร์กันที่ป้อมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเดินออกกำลังกายกันหน่อย เราจะไล่มาตั้งแต่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้านะฮะข้างหน้าจะเป็นป้อม ดูครับ ป้อมนี้กลางวันคงไม่มีใครอยู่มั้ง ก็วันนี้ผมหนุ่มสารยาครับหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามนะครับลงพื้นที่นะครับ ทำแผนภาคประชาชนนะครับให้น้องเขาฉีดชี้จุดเกิดเหตุ นะฮะ ในวันเกิดเหตุ ได้โดนเรียกนะครับ ตรวจปัสสาวะนะ โดยด่านก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีด่านไม่มี ป้ายไม่มีอะไรเลยนะฮะที่ด่าน ซอยนี้มืดมากนะกลางคืนใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้ามากลางคืนมืดมาก
มืดนะ อืมกลางคืนมืดมาก นะฮะเดี๋ยวนะฮะ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว ผมจะพาให้น้องเขาชี้นะฮะชี้ชี้ที่ป้อมนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่ป้อมนะครับ เดินทางด้วยเท้านะครับ ป้อมตรงนี้นะฮะใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม อ่าฮะป้อมข้างหน้านะฮะป้อมข้างหน้าใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้ว วันนั้นมีกี่คนที่โดนจับ
ที่โดนตรวจฉี่มีผมสองคนครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งไม่ผมไม่รู้จักกันนะมีคน
อ่าฮะ อ่า อ่า มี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 ผู้ถูกผู้ถูกกล่าวหากี่คนทั้งหมดเนี่ยที่เห็นในสายตา ที่เห็นในสายตา
ก็ หลายคนอยู่ครับที่รวมๆกันอยู่ตรง ที่โดนจับตรงนั้นก็หลายคน
โอ้อยู่หลายคนอยู่ประมาณสี่ห้าคนได้ไหม ถึงไหมถึงไหม
ประมาณประมาณนักถึงครับ
นะขึ้นบนก็ละแดดร้อน
ประมาณนั้น
<coughs> สี่ห้าคนถึงนะ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวครับป้อมข้างหน้านะครับท่านผู้ชม ป้อมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าป้อมนี้เนาะกลางวันไม่มีใครอยู่ นี่นะครับท่านผู้ชมครับป้อมนี้อ่ะน้องชี้ที่ป้อมเลย
ตรงนี้ครับ
อ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไปอ่ะตรงนี้เลยนะครับ อ่าตรงนี้เลยอ่า
เขา
เอามาใส่รถกระบะมาจอดไว้ตรงนี้ใช่ไหม
จอดฝั่งโน้น
จอดฝั่งนู้นก่อนนะครับแล้วก็เดินมาที่ป้อมตรงนี้
รถกระบะจอด
ใช่
ใช่ครับแล้วก็เดินข้ามฝั่ง
อ่าแล้วก็เข้าไปคุยกันข้างในใช่ไหม
ใช่ เข้าไปคุยข้างใน
น้องผู้หญิงไปด้วยไหม
หนูตอนแรกหนูนั่งอยู่ข้างนอกก่อนเขาคุยกับแฟนหนูก่อน
อ่า อ่า
เขาคุยกับแฟนหนูว่าอ่าที่แฟนหนูเล่าให้ฟังนะเขาจะเอาแฟนหนูสองหมื่น
อืม
เอาหมื่นเดียว
เคลียร์
โอ้
ตอนแรกเขาบอกเขาจะเอาหมื่นเดียวเขาบอกว่า
อืม
เขาบอกว่ารอบที่แล้วเขาเอาผมไปแล้วหมื่นหนึ่ง
อื
รอบนี้เขาจะให้โอกาสเขาก็บอกว่าให้หาไปให้หมื่นหนึ่ง
ม อืมโอ้รอบรอบที่แล้วหนึ่งหมื่นแล้ว
เขาจะปล่อย ใช่แล้วรอบนี้เขาจะเอาอีกหนึ่งหมื่น
อืมครับ
ตอนแรกอะมามันมีผู้กองอยู่ยศผู้กองอยู่
คุณจะผู้กอง
ใช่อ่าอยู่เนี่ยแหละเขาก็ไม่พูดไม่พูดเรื่องนี้เลยนะคือเขาพูดแค่ว่าอ่ารอเดี๋ยวรอไปแยกศาลแล้วก็ส่งโรงพักให้นอนห้องขังแล้วก็เดี๋ยวไปส่งขึ้นศาลเขาพูดอย่างนี้นะแต่พอผู้กองไปเนี่ยเขาก็เริ่มพูดกับแฟนหนูว่าเนี่ยเขาจะเคลียร์เคลียร์เลยไหมว่า
อืม อืม อืม
จ่ายหมื่นหนึ่งเนาะใช่ไหม
ได้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
หมื่นหนึ่งแล้วก็ต่อรองกัน เหลือ
หมื่นหนึ่ง
ผมไม่ได้ต่อรองเลยครับผมไม่มีแล้วครับ
<laughs> ไม่ต่อรอง ครับไม่มีแล้ว
ใช่ผมว่ายอมให้จับเลยครับเพราะว่าผมไม่มีไม่มีแล้วเพราะรอบแรกก็โดนไปแล้วหมื่น
ครับ อืม
เนี่ยพอแฟนหนูบอกว่าอ่ายอมให้จับใช่ไหมเขาก็เลยเนี่ยเปิดประตูออกมาเรียกหนูเข้าไปคุยว่า
อืม อืม อืม
เนี่ยหายืมใครได้ไหม
อืมอืม
หมื่นหนึ่งเขาเอาหมื่นหนึ่งก็เลยบอกว่าพี่หนูก็เลยบอกเขาว่าหนูจะไปหาให้จากไหนเพราะว่ารอบที่แล้วหนูก็โดนไปหมื่นหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ
หมื่นหนึ่งแล้วหนูจะไปเอามาจากไหนอีกหนูก็เพิ่งซื้อของให้ลูกไปซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกไปนะเขาก็เลยบอกว่าอ่างั้นหาหาได้เท่าไหร่ก็ค่อยมาคุยกัน หนูว่าวันนั้นหนูก็เลยพยายามทักหาเพื่อนหนูนะเพื่อนหนูเพื่อนแฟนแล้วเออใครพอช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ มันก็ไม่มีคนช่วยได้เนาะ
ครับ
พอ ประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าๆ หนูก็ออกมาเนี่ยออกมานั่งคุยกับรุ่นน้องหนูเพราะตอนนั้นรุ่นน้องมานั่งเป็นเพื่อนไง
ครับ
หนูก็ทักทักถามยืมทุกคนเลยมันก็ไม่มีใครเนาะ ทีเนี้ยแฟนหนูอะเขาก็ทักออกมาทักทักเฟซมาหาหนูว่าเออเขาให้เวลายี่สิบนาทีนะถ้า
อืม
หาไม่ได้ก็คือก็จะเอาไปแยกศาลแล้วก็ไปส่งห้องขังไปนอนห้องขัง
อืม อืม อืม
หนูก็พยายามทักหาจนถึงเวลาที่เขาบอกอ่ะ
ครับ
เขาก็เลย เรียกหนูเข้าไปเออบอกจะไปแฟนหนูอะบอกว่าเออจะไปแล้วนะหนูก็เลยเข้ามาหาแฟนนี่แหละ
อืม
ทีนี้เขาก็เอาแฟนหนูไปขึ้นหลังรถ
อืม
ประมาณตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนสี่สิบ
อ๋อประมาณเที่ยงคืนสี่สิบ
อ่าขึ้นหลังรถ ใช่ เที่ยงคืนสี่สิบเขาก็เอาแฟนหนูไปนั่งหลังรถล็อกกุญแจมือไว้เหมือนเดิม
อืมล็อกกุญแจมืออ่าฮะ
แล้วก็ เขาก็เหมือนแบบรอยื้อเวลาไปเรื่อยๆแบบเหมือนให้หนูหาเงินมาให้เขาอะ
อืม
ก็รอรอให้แฟนหนูนั่งหลังรถประมาณ
ครับ
โอ้ก็ถึงตีหนึ่งได้ปะประมาณยี่สิบนาทีก็ประมาณตีหนึ่งแล้วแหละนั่งอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับ
จน พี่สาวพี่พี่สาวคนนั้นแหละเจ้าของรถอะ
เจ้าของรถอืม
อ่าเขาก็เลยบอกหนูว่าอ่าเนี่ยพี่มีให้ยืมสองพัน ไปถามเขาซิว่าได้ไหมสองพันหนูก็เลยถามตำรวจที่ว่าจะขับ
อืมอืม โอเค
รถพาแฟนหนูไป
จ้ะ
แยกสายนะ
อ่าฮะ
หนูก็เลยแบบบอกเขาว่าพี่เนี่ยหนูหาได้แค่สองพันได้ไหมเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาก็
อืม
ขับรถพาแฟนหนูไป จะไปแยกศาล แต่ตัวหนูกับพี่คนนั้นอะ คือจะไปคุยเรื่องรถว่าเอารถออกก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคนมีตำรวจคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ไปคุยกับร้อยเวร
อืม อ่าฮะโอเค อ๋อ
ว่าสามารถเอารถออกก่อนได้ไหมก่อนคดีจะจบอะนะ
อ่าฮะ ครับ
พี่หนูก็เลยอ่ะขับรถไปที่สภ
อืม
ไปถึงปุ๊บ ตำรวจคนนั้นแหละที่ว่าจะขับรถพาแฟนหนูไปแยกศาลอะก็เข้าไปในสภ
อืม อ่าฮะ
ไปวนรถไปวนรถ กำลังจะวนรถนั่นแหละกำลังจะวนรถไปหลังสภใช่ไหม
ครับ
เขาก็เห็นพี่หนูนะจอดรถแล้วก็เดินลงไปกำลังจะขึ้นขึ้นไปบนสภเขาก็ถามพี่หนูว่ามาทำอะไรกันแบบเสียงงุดหงิดใส่อ่ะ
อืม อืมฮึ <laughs> ครับ
มาทำอะไรกันเนี่ยนู่นนี่นั่นพี่หนูเลยบอกว่าเราจะมาคุยเรื่องรถ
อ่าฮะ อ่า เสียงเสียงแบบตะคอกตะคอกหน่อยอ่าตะคอกหน่อย
ใช่ตะคอกประมาณตะคอกอ่ะ อืมแล้วเขาก็
อืมอืม
เขาก็ไม่พูดอะไรใช่ไหมเขาก็ขับรถไปวน
ครับ
วนออกมากำลังจะวนออกสภนะจอดอยู่ตรงป้ายอันนี้เป็นป้ายใช่ไหมป้ายตรงสภอ่ะเขาก็จอดอยู่ตรงเนี้ยเขาก็กวักมือเรียกหนูไป
อืม อืมครับ
เขากวักมือเรียกหนูไปปุ๊บเขาก็คุยกับหนูว่า อะไรนะพี่
อืม
พี่ให้หามาห้าพัน
อืม
เออเขาบอกว่า รำเออรำคาญพี่หนูที่ว่ามาวุ่นวายเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
อ๋อรำคาญ
รำคาญเขาพูดอย่างนี้เลยหนูหนูมีคลิปเสียงด้วย
เออรำคาญ อ๋อครับ
หนูมีคลิปเสียงอะไรหมด
ครับ ครับ
เขาบอกว่า รำคาญมาวุ่นวายนู่นนี่นั่นหนูก็อัดคลิปเสียงใช่ไหมทีเนี้ย
อืม อืม
ตอนหนูเดินกลับไปที่รถก็เลยไปบอกพี่หนูว่าเนี่ยเขาจะเอาห้าพัน ตำรวจเขาจะเอาห้าพันแล้วเขาจะปล่อยเลย
อืมอืม อืม
จะปล่อยแฟนหนูเลยแล้วก็จะเอารถให้เลยใช่ไหม
โอเค
พี่หนูก็เลยบอกว่าห้าพันจะไปหามาจากไหน
อืม
เขาเลยเขาเลยบอกหนูว่าไปบอกเขาว่ามีแค่สามพันพี่หนูก็ช่วยเนาะสามพัน
อืม ครับ
หนูเอาเลยโอเคหนูก็เลย เปิดอัดคลิปเสียงไว้อีก
อ่าฮะ
แล้วหนูเดินไปหาเขาหนูบอกว่าพี่หนูหาได้แค่สามพัน
อืม
ได้ไหม
ได้ไหม
เขาก็เลยมองหน้าหนูแล้วเขาก็ถามตำรวจอีกคนนึงอะ
อืม
จับเลยไหม
ครับ
จับเลยไหมเขาก็ถามอยู่นั่นแหละหนูก็เลยเงียบ เขาแล้วเขาก็ถามหนูอีกว่าแล้วตังค์อยู่ไหนหนูก็เลยบอกอยู่ในบัญชี
อืม
บอกอยู่ในบัญชีเขาบอกว่าไปกดมา
กดมา
จากของไอ้ตรงเนี้ย มันเดินไปประมาณตรงนู้นมั้งก่อนจะถึงตู้กดเงินอ่ะหนูก็ต้องเดินไปกดเงินไปให้เขา
อ๋อตรงนี้มีมีตู้กดเงินเหรอ
ไม่ใช่ที่สภค่ะ
อ๋ออ๋อที่สภ
ใช่ที่สภ
โอเคโอเคที่สภอ่ะ
เขาก็ให้หนูเดินไปกดตังค์ให้เขาหนูก็กดมาสามพันปุ๊บเขาก็ยืนอยู่ตรงอ่าฝั่งคนขับอะนะตรงรถฝั่งคนขับหนูก็เดินเข้าไปแล้วหยิบตังค์ให้เขายีเลยยื่นให้เขายีเลย
อ๋อ ครับ
เขาเลยบอกเฮ้อเขาเลยเฮ้อเอาไปใส่เบาะคนนั่ง
อื
เอาไปใส่ในรถเขาบอกพี่
ม อืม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 
ฝั่งนู้น หนูก็เลยเดินไปปุ๊บก็เปิดประตูจะเอาตังวางให้เขาเนาะรถก็ล็อกหนูเลยบอกพี่รถล็อกเขาก็เปิดรถให้หนูหนูก็ตังวาง
ครับ อืม
แล้วก็หนูพับไว้อย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีแบงค์เดียวใช่ปะเขาก็เลยหยิบขึ้นมาดูว่าประมาณว่ามีสามแบงค์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ อ๋อต้องคลี่ดูก่อน
ดูด้วยดูแล้วก็พอดูเสร็จปุ๊บอะ
ต้องดูก่อน ว่าครบไหม
ครบเขาก็เลยเอายัดใส่กระเป๋าไป
อืม โอเค
แล้วเขาก็ ปล่อยแฟนหนูออกแล้วให้แฟนหนูไปเอารถออก
ครับ
แล้วก็
อืม
เขาก็ปล่อยแฟนหนูไปเลยเขาก็ไป
อืม อืม
หนูมีคลิปเสียงมีวิดีโอด้วยตอนที่ว่าเอาตังไป
โอเค โอเคเดี๋ยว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 เราไปคุยกับเจ้าของรถอีกครั้งหนึ่งเนาะตรงนี้น้องชี้คือว่าป้อมตรงนี้ใช่ไหมครับที่เข้าไป
เอาไปวาง ชอบตรงนี้เลยค่ะ
อ่ามีมีประมาณกี่คนนะเอาย้ำอีกทีหนึ่ง
ห้องนี้ ในเนี้ยมีสี่คน
ในป้อมนี้ มีสี่คน
ใช่
สี่คน
ที่มาจากด่านนู้นแหละ
ผู้ถูกกล่าวหาอ่ามีต่างด่านนู้นมาไว้ตรงนี้สี่คน
ใช่ใช่
และเจ้าหน้าที่มีกี่คน
อ๋อถ้า
อยู่ในด่านนี้อยู่อยู่ในป้อมนี้อยู่ในป้อมนี้ก่อน
ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นที่โดนจับอะครับ
อ่าที่โดนจับอ่ะอ่าที่นู่นอ่ะ
ถ้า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 โดนจับอะมีผมคนหนึ่งแล้วก็
อืม
มีพี่ที่โดนใส่กุญแจมือไว้หลังรถคนหนึ่งแต่เขาไม่เอาลงมานะครับ
อืมอืม อืม อ่าอ่าอ่าอ๋อแม้
เขาเอาผมลงมาแค่คนเดียวครับ
ตำรวจตำรวจกี่คนที่ตั้งด่านด่านอยู่วันนั้น
ประมาณสิบ
สิบนับสิบสิบคนได้แต่ว่านำตัวมาที่ป้อมนี้กี่คน
สิบคน ใช่
ก็ครั้งแรกก็เขาก็เก็บดาบปุ๊บเขาก็มากันหมดเลยครับแล้ว
สี่คนเอามากันหมดเลยตำรวจก็มากันหมดเลย
ใช่แล้วที
แล้วเขาก็แยก
ใช่แล้วเขาก็
อ๋อ
แยกกันไป
แยกไป
มีใหญ่สุดผู้กองหรือเปล่าหรือไง
ผู้กอง
ผู้กองใหญ่สุด
ที่ใส่ใส่ใส่หมวกเบเล่หรือว่าอะไร
ใส่หมวก ใส่หมวกเอียงเหมือนหมวกลูกเสือ
ไม่ใช่หมวกทองอะครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เบเล่ครับ
ไม่เขาเรียกอ่าชื่อว่ายังไงเขาเรียก
เขา
ผู้กอง
เจ้านายไหมผู้กองใช่ไหมผู้
เขาบอกว่าเป็นผู้กอง
ใช่
กองผู้กองอ๋อ
ที่ว่าเขาคุยกับประชาชนที่ว่าโดนกันนะเขาเรียกตัวเองว่าผมเป็นผู้กองครับอะไรเงี้ยเขาบอก
อ๋อโอเคโอเค ครับ ครับ
นั่นแหละผู้กองเขาก็มาที่ป้อมด้วยเขาก็เงียบนะไม่ได้คุยอะไรกันพอผู้กองคนนั้นอะบอกว่าจะไปไหนไม่รู้ไปทำธุระไหนนี่แหละ
อืม
นั่นแหละพอผู้กองไปปุ๊บเขาก็เริ่มคุยเริ่มคุยกับพวกหนูเรื่องเงินนี่แหละ
ครับ อืมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของรถเนาะโอเคเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับนี่คือสถานที่อ่าจุดอ่า
ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่นะครับได้ตั้งด่านเรียกรับนะฮะ กับประชาชนนะครับในซอยนี้คือซอยแป๊ะยิ้มหรือซอยไวๆใช่ไหม นะฮะเจตนารมณ์ของกฎหมายนะฮะเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้เขา จะหาผู้ เสพนะครับ เพื่อเข้าบำบัด นะ แต่มีเจ้าหน้าที่นะครับบางกลุ่ม นะครับ เปลี่ยนเจตนารมณ์ของกฎหมาย นะเป็นใช้อย่างอื่น นะท่านผู้ชมครับ นี้ผมอยู่ที่ซอยแป๊ะยิ้มนะครับ หรือซอยไวๆนะ ในเขตอำเภอสามพรานนะครับ ของจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นพื้นที่ของสภ.โพแก้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ย้อนกลับไปพูดคุยกับเจ้าของรถนะ ว่าเหตุการณ์ที่อยู่บนโรงพักอ่ะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็ก็ก็เดินก็ไกลพอสมควรนะครับท่านผู้ชม อืม
แต่ตอน
นี่ไปนะ ว่า
ตอนที่ ผมผมโดนจับมาคนหนึ่งแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งมาครับ
อืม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 
คนนั้นเขาถูกใส่กุญแจมือไว้หลังรถครับแต่
ล็อกล็อกไว้หลังหลังรถเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับไม่ไม่ไม่เอาลงด้วยครับ
ไม่เอาลง
ใช่ครับเอาผมลงมาแค่คนเดียวแล้วก็
อืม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 
เอาผมเข้าไปคุยในห้อง
ไปถามจริงเม็ดเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
เม็ดห้าสิบบาทซื้อง่ายขนาดนี้เหรอ
ใช่ ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ ทำไมไม่ไป จับนะผู้ขายใช่ไหมฮะ
ใช่
ผู้ค้าผู้ขายเยอะไหมเยอะไหมถามจริงเยอะไหม ในในเขตเนี่ยเขาเยอะนะ
เยอะ เยอะอยู่ครับ
แต่นี้เลิกแล้วใช่ไหม
เลิกเลิกแล้วครับ
เลิกมากี่วันแล้ว
สองประมาณสองอาทิตย์ได้ครับ
โอเคเลิกซะเลิกซะสิบห้าวันมันก็ไม่มีในร่างกายเราแล้วเนาะ เลิกซะมันไม่ดีนะฮะมันไม่ดีจริงๆอยากให้เจ้าหน้าที่น่ะ เข้าสู่กระบวนการฮะว่า ต้องทำตามระเบียบนะครับของกฎหมาย ถ้าตรวจเจอ ก็ส่งแยกศาลใช่ไหมฮะแล้วออกหมายเรียกซะ
ใช่
แยกศาลที่ไหนรู้ไหมโรงพยาบาลทั่วไปแยกไม่ได้นะ
ครับแต่เขาบอกว่าให้ไปแยกที่โรงพยาบาลครับ
ไม่ได้ครับต้องไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ เท่านั้น ไปโรงพยาบาล เขาก็แยกแค่เบื้องต้นเหมือนกับตำรวจตรวจอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ครับ อ่ามันแยกไม่ได้ต้องที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เท่านั้น นะถึงถึงจะแยกสารได้นะฮะ นี่นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
แล้วเขาบอกว่า ให้เวลาหาตังค์แค่อยู่ในป้อมนี้ครับเขาบอกว่า
อืม โอ้โห อ่าอ๋อ
ถ้าเอาไปโรงพยาบาลแยกสายหรือว่าเอาไปสภแล้วถ้าเอาตังค์ไปวางไว้เขาก็จะไม่ปล่อยครับ
หยุด อ่า อ่าอ่า อ่า
แต่ก็ปล่อยครับเอาให้สามพันก็ปล่อย
อ่า อืมอืมครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องเอนะครับแฟนน้องเอนะฮะผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่นะครับ รีดไปสามพันเนาะ
ครับ
สามพันบาทนะฮะตอนแรกเรียกไปเท่าไหร่หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นนี่จ่ายจ่ายในป้อมเลย คือตำรวจ
อ๋อ หนึ่งหมื่น
ใช่ไม่มีตำรวจอยู่ในป้อม
กำลังจะเดินไปนึกได้กำลังจะเดินไป
ตอนแรกเห็นรถรถมารถ
ไหนเรียกมันหนึ่งหมื่นบาทนะฮะต่อรองไปต่อรองมารำคาญใช่ไหมก็เลยเหลือ
สงสัยจะ
ใช่
สามพัน นะ
ใช่ตอนที่เราตอนที่เรากำลังขับอยู่
เลยเหลือสามพัน เดี๋ยวเราจะไปพูด คนเจ้าของรถเป็นคนเอาเอาตังค์ไปจ่ายใช่ไหม
เป็นคนเอาตังค์ให้แฟนผมครับ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขา เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องเขาดู เดี๋ยวพูดคุยกับน้องเขาดู ครับซอยโรงงานไวๆครับท่านผู้ชมครับซอยโรงงานไวๆ ซอยโรงงานไวๆนะฮะหรือซอย อะไรนะซอยอะไรไวๆกับซอยอะไรนะเขาเรียกแป้ยิ้มนะแป้ยิ้มอ๋อแป้ยิ้ม
ใช่ครับแปะยิ้ม
ไหนละน้องครับเรียกเรียกน้องเขามาเรียกเรียกเจ้าของรถมา เรียกเจ้าของรถมานี่
ก็
อ่ะ อ่ะพี่จะใช้ชื่อน้องบีเนาะอ่ะน้องบี วันที่เกิดเหตุวันนั้น ได้รับโทรศัพท์ จาก อันนี้เป็นน้องสาวใช่ไหม
น้อง ใช่ค่ะ น้องสาวกับน้องชาย
อ่า น้องชายอากี่ทุ่ม
เดี๋ยวหนูดู
อ่ะดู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 อ่ะดูดู อ่ะดูสิดูสิ
เพราะว่ารอบที่แล้วรอบรอบแรกที่หนูโดนหนูโดนมันหมอชิต
อืม ประมาณกี่ทุ่มนะที่รับอ่า
แล้วตอนนั้นก็มืดโทรไปโทรใหม่เนี่ยจ้าเอ๋พอดีด่าเลย
โทรศัพท์
หลบไม่ทัน เดินเดิน
ว่าตอนที่โดนจับนี่มันอยู่ที่ประมาณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเออเดี๋ยวที่โดนควบคุมเนาะ
ที่สาว
อืม
โทรมาตอนสี่สี่ทุ่มสี่สิบค่ะ
อ๋อสี่ทุ่มสี่สิบแค่สิบกว่านาทีเนาะห่างจากที่เออโอเคสิบกว่านาทีก็โทรไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกห้านะครับเวลานั้นและพูดว่าไงบ้างครับตอนที่รับสายโทรศัพท์
น้องบอกว่าฮัลโหลพี่อ่า
อืม
น้องไอ้แฟนเขาอะโดนแล้ว
จ้ะจ้ะ
หนูก็บอกเอาจริงเหรออะไรเงี้ยหนูก็อยู่บ้านเพื่อนอยู่ไงหนูก็บอกว่าแล้วจะทำยังไง
อืมฮึ อืม
น้องมันก็บอกว่าเออก็ไม่ได้ทำยังไงหรอกไม่มีตังค์อะไรเงี้ย
อืม
หนูก็บอกว่า น้องน้องชายมันก็บอกว่าที่โดนอ่ะมันก็บอกว่าไม่มีไม่เป็นไรพี่ปล่อยเลยตามเลยไปเลยอะไรเงี้ยตามมีตามเกิดอะไรเงี้ยอ่าน้องมันก็บอกเงี้ยหนูบอกว่าโอเคเพราะหนูก็บอกว่าหนูก็ไม่สนใจแล้วเหมือนกันเพราะนี่มันโดนรอบที่สองแล้วไงหนูก็ไม่ได้แบบสนใจแล้วปล่อยเลยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโอ้ตามมีตามเกิด ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วสักพักหนึ่งหนูก็กลับบ้าน
อืม
หนูก็กลับบ้านหนูก็ถามมาว่าเออตำรวจตรงเนี้ยเลิกกักยังพี่จะเข้าซอยนี้แล้วพี่จะแวะไป
อืม
น้องมันบอกว่าเอารถหนูรถหนูโดนไงหนูก็เลยต้องแวะมาที่ป้อม
อืม
ว่าจะมาคุยเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับอ๋อทีนี้ เขาไปที่ป้อมแล้ว นะฮะ
ใช่ค่ะ
เจอกันที่ป้อม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปที่สภ.หรือว่าไงฮะหรือว่าคุยอะไรกันก่อนไหมที่ที่ที่ป้อม
ก็ก็น้องเขาก็บอกว่าเขากำลังจะพาเอาน้องเนี่ยขึ้นรถตำรวจไปแยกศาลที่โรงพยาบาล
อืม อืม อืมอืม
แล้ววันนั้นหนูก็เขากำลังจะขับรถมอไซค์ตำรวจอีกคนกำลังจะขับรถมอไซค์หนูอ่ะอ่าไปที่โรงพัก
อืม อืม
แล้ววันนั้นหนูก็เดินไปพอดีหนูบอกพี่แป๊บหนึ่งค่ะหนูต้องทำยังไงหนูถึงจะได้รถหนูคืนคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าต้องไปคุยกับร้อยเวรที่โรงพักครับรถเป็นชื่อของใครถ้าเป็นชื่อของหนูก็เอาแค่บัตรประชาชนไปอย่างเดียวแล้วก็ไปคุยกับร้อยเวรที่โรงพักอ่ะเสร็จแล้ว
อืม อืมอืม
เขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หนูไปที่โรงพัก
ครับ
แล้วเขาก็เอาน้องหนูอะเนี่ยขึ้นหลังรถกระบะไป
อืม
อีกคันหนึ่งแล้วเขาก็ตามไปที่โรงพักตามหนูไปที่โรงพัก
อืม
ทั้งๆที่เขาจะบอกว่าจะเอาน้องหนูอะอ่าไปแยกศาลที่โรงพยาบาลใช่แต่เอาแต่เขาตามไปที่โรงพักเพื่ออะไรพอไปถึงปุ๊บเขาก็ฝักมือตำรวจที่ขับรถกระบะนะเขาก็ฝักมือเรียกแฟนหนู
เอาแยกสารที่โรงพยาบาล อืม
บอกว่าน้องมันทำอะไรอย่างเงี้ยแฟนหนูก็บอกว่า
อ๋อแล้วมามากับแฟนแล้วใช่ไหมตอนหนูหนูมากับแฟนอ๋อมากับแฟนโอเคต่อเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูมากับแฟนค่ะ อ่าแล้วก็ เขาก็ฝักมือบอกว่าไอ้น้องมาทำอะไรอะไรเงี้ย เนาะแฟนหนูบอกเอ้ามาคุยเรื่องรถอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอ๊ยกลับไปเลยอะไรเงี้ยยังไม่ได้หรอกรถอ่ะเพราะว่าต้องรอให้ขึ้นศาลขึ้นอะไรเสร็จก่อนถึงจะได้
อืม
อ้าวแล้วมาพูดแบบนี้แล้วตำรวจอีกคนหนึ่งที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพักเขาบอกว่า
อืม
ให้ไปคุยกับร้อยเวรทั้งๆที่หนูกำลังจะขึ้นไปคุยกับร้อยเวรนะเขามาสกัดหนูก่อนไม่ให้หนูไปคุยกับร้อยเวร
ครับ อ๋อสกัดไว้ก่อนอ่าอ่า
ใช่ไม่ให้หนูไปคุยกับร้อยเวรแล้วหนูกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านกันแฟนหนูขับ
อ่าอ่าอ่าแล้ว อืม
แล้วไอเนี่ยอยู่หลังรถ
ครับ
หลังรถตำรวจ
อ่าน้องชายอยู่หลังรถตำรวจ
แล้วก็น้องน้องแฟนหนูผู้หญิงเนี่ย
อยู่หลังรถคือมันในกระบะรถใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่อยู่กระบะรถค่ะกระบะเลยค่ะ
อยู่ในกระบะรถ อ๋ออยู่ในกระบะรถนั่งนั่งในกระบะอยู่โอเคอ่ะต่อนะฮะ
นั่งค่ะนั่งใส่กุญแจมืออยู่
แทนแจมืออยู่อ่ะ
แล้วก็น้องสาวหนูหนูก็บอกไปงั้นกลับบ้านเขาไม่คุยไม่ให้อะไรเงี้ยงั้นกลับบ้านกำลังจะขึ้นรถกลับและตำรวจที่ขับรถกระบะเนี่ยเขาฝักมือน้อง
ครับ อืม น้อง
น้องแฟน
อ่าอ่าอ่า
บอกว่ามานี่เดี๋ยวหนูกำลังจะกลับกันแล้วนะเขาก็ฝักมือแล้วเขาก็เรียกน้องแฟนหนูไปคุยว่าหาได้เท่าไหร่แล้ว
อืม อืมอืม
น้องน้องแฟนก็บอกโอ้โหพี่หนูหาไม่ได้หนูมีแค่สองพันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่างั้นไปหามาอะไรเงี้ยพี่รำคาญเหลือเกินอะไรเงี้ยพวกพี่เองเนี่ยมาวุ่นวายเรื่องรถเรื่องอะไรจังเลยทั้งๆที่หนูยังไม่ได้ไปวุ่นวายกับเขาเลยไม่ได้วุ่นวายไม่ได้คุยกับเขาสักคำกล้องวงจรปิดหน้ากล้องก็หน้าป้อมก็มี
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
โรงพักก็มีหนูยังไม่ได้คุยกับเขาสักคำคุยแค่พี่ตำรวจอีกคนหนึ่งเออปรึกษาเขาถามว่าทำไงได้เขาบอกให้เราไปที่โรงพักเราก็ไป
อืมฮึ อืม อืม ครับ
ไปคุยกับร้อยเวร
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้เขาก็
อ่ะต่อ
น้องมันก็อัดคลิปคลิป
คลิปเสียงคลิปเสียงอืม
คลิปเสียงที่เขาให้อ่าหาเงินใช่ไหม
ครับ
น้องก็เข้ามาในรถบอกพี่มันจะให้หนูหาเงินอ่าห้าพันบาทหนูก็บอกมันบอกโอ๊ยไม่มีหรอกห้าพันบาทไหนเองลองเสนอไปดิสามพันอ่ะมันเอาไหม
อืมอืม อืม
หนูก็บอกเงี้ยแล้วน้องหนูอ่ะมันก็เดินลงไปอีกมันบอกพี่หนูหาได้แค่สามพันมันก็บอกว่าโอเคสามพันมันก็เอา
อืม อื
ใช่สามพันมันก็เอาหนูก็เลยโอนตังค์ให้น้องเลยน้องมันก็บอกให้น้องหนูไปกดตังค์
ม อืม
แล้วหนูอ่ะก็นั่งอยู่ในรถหนูก็ โอนตังค์ให้น้องเลยน้องหนูก็ไปกดตังค์สามพันบาท
ครับ
ใช่ที่หนูเจ็บใจคือเขามาพูดกับหนูบอกว่าพี่เองมาวุ่นวายเรื่องรถจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเอารืถออกให้แบบว่ารำคาญอะไรเงี้ย
อ มอ่ะรำคาญ รำคาญ <laughs>
เขาก็เหมือนหวังเงินจากหนูด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าหนูน่าจะมีเพราะว่าถ้าหนูอยากได้รถออก
อ่าฮะ อืมอืม อืม
น้องหนูก็ต้องออกด้วย
อ
พอพอรอบที่แล้วก็
ถูกไหมคะ
ืมจ้ะ
พี่คนนี้แหละค่ะช่วย
เพราะรอบที่แล้วหนูก็ช่วยน้องเหมือนกันเขารู้ว่าหนูเป็นคนเอาเงินมาให้น้องไงรู้
อ๋อเขา ครั้งที่แล้วก็หนึ่งหมื่นบาท
ใช่
จ่ายที่ไหนหนึ่งหมื่นบาทครั้งที่แล้ว
หนูเอาเงินไปให้น้องที่ป้อม
ที่ป้อมตรงนี้
ขนาดแอบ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 ให้นะเขายังเห็นนะ
ใช่ค่ะ หนูแอบให้แต่เขารู้ว่า
ไม่
เอาเงินมาให้แล้วใช่ไหม
หนึ่งหมื่นบาทในป้อมนี้เหมือนกัน
ตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าโดน
ป้อมนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ตรงนู้นโดนตรงหมอสี
โดนโดนอยู่คนละที่
ใช่
หมอสีก็มาจ่ายที่ป้อมนี่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋
แล้วพอเขา
ที่เดียวกันตรงนี้เลยค่ะ
อ เออ
พอเขาได้ตังค์ปุ๊บเขาก็ไล่พี่ผมกลับเลยครับ
อืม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 
ใช่ไล่หนูกลับ เขาเหมือนแบบมองหนูเป็นตัวอะไรอ่ะเหมือนแบบหนูมาวุ่นวายอะไรน่ารำคาญอะไรเงี้ยทั้งๆที่หนูยังไม่ได้ไปวุ่นวายกับเขาเลย
อืมอืมอืมครับ
ใช่เพราะว่าหนูอ่ะกดเงินมาให้น้องเลยครั้งที่แล้วหมื่นหนึ่งกดมาให้เลยและแอบให้น้อง
อืมอืม อืม
ขนาดแอบตอนเขาบอ
ข้างรถหนู
ก็ยังเห็นเลย
กว่าเอ้า พี่เอา
และรอบนี้น้องและรอบนี้น้องมันไม่มีตังค์หนูก็สงสารมันเพราะว่าคือแบบเออแค่สามพันเนาะ
เออ อืม อืม
ช่วยได้เราก็ช่วย
อืม
หนูก็ช่วยน้องสามพันหนูก็โอนไปในบัญชีมันให้มันไปกดเงินมันเห็นหนูมีไงยังไงหนูก็ต้องมีแน่นอน
ครับ
อ่าประมาณเนี้ยค่ะ
ครับอืมครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ได้พูดคุยนะครับกับผู้เสียหายนะครับที่โดนตำรวจ ของสภ.โพแก้วรีดไปนะครับตกลงกันที่ หนึ่งหมื่น บาทนะสุดท้ายเหลือแค่ สามพัน บาทนะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับในวันที่ อ่ายี่สิบสี่ธันวาคมนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งเคลียร์จบ พูดคุยเจรจาได้รถคืน
ได้รถคืนวันนั้นเลยค่ะ
ได้คนคืนกลับบ้าน
ก็ปล่อยคืนเลย
ประมาณกี่ทุ่ม
ประมาณอ่า
เกือบตีสอง
ปีปีสอง
ใช่ค่ะ
เกือบตีสอง
เกือบปีสองครับท่านผู้ชมครับก็ต่อไปนะครับทาง ทีมงานนะครับของเกียงไกรครับไทยอ่อนก็จะเรื่องราวเรื่องคดีนะครับก็ จะเดินต่อนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับหญิงสรยาคณะผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมรายงานในซอยแปะยิ้มนะครับเขตพื้นที่ของสภ.โพแก้วอำเภอสามพรานครับจังหวัดนครปฐมสวัสดีครับ